ไปไปไปมึงพวกมึงไปขอ ตอนนี้พวกมันก็จะไปขอกันนะฮะ
เอาลงเอาลงยูทูบนะ
คนไหน
ไปไปเอาคนไหนเอาคนไหนเอาคิดคิดว่าคนไหนอ่ะ
โอ้ยเดินไปเรื่อยๆก่อน
นี่ก็บรรยากาศงานนะ
แต่ไม่มีไหม
เราดูนะพวกมันจะไปขอขอได้ไหม จะมีความสามารถไหม จะจะโดนตีนหรือว่าอะไรกันแน่ไปดูกัน แบตก็จะหมด
หาที่คนน้อยๆหน่อย
เราเราเราจะเจอเพื่อนไทยฮะ
โอ้ยแก
คนไหนอ่ะคนไหนอ่ะ
โอ้ย
มาไม่กล้าเกินไปเพื่อน
กำลังหาอยู่ครับ
อายุ
<laughs> ว่าว่าโดนตีนสักทีอ่ะว่าไปขอไปขอคนที่เขาไม่เมียมึงโดนตีนแน่ ว่าไม่โดนตีนนะ
ไม่โดนไม่โดน มาเห่าเลยฟ้าบาทแรงก็ล่วงแถมต้องมาโดนนี่ แรงก็ล่วงต้องมาโดนนี่
แรงก็ล่วง เสือกเสือกต้องมาขออีก นี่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 มึงไปขอไอ้อุ้มดิ
ไปมึง
<laughs> เอาต้องต้องได้ขอละอ่ะ
กำลังหาครับ
โอ้ยเหี้ยกูถ่ายกูยืนถ่ายมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ใครจะไปกล้าวะ
ตัดออกได้ไม่เป็นไร
ไป
วายเขาแล้วเนี่ย
อ้าวเหมือนกูไม่อายอายหนักเลย
เอา
ถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้พวกมึงเร็วๆดิเฮ้ย
กำลังหาอยู่
คนเอาคนไหนเอาคนไหนเอา เมื่อเพื่อนแพ้ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะแล้วรับชะตากรรมนะไอ้ที่หายกูเสือกแตกก่อนเพื่อน
จะหายากหน่อยนะครับส่วนมากเขามีผัวกัน
<laughs> งานก่อจะใหญ่โต เกินไป นี่นี่ของของของไอเตยเนี่ยเชื่อกู
ไม่รู้จัก
เน็ตหมดเฉยๆทำร้ายเกินใหม่ได้ไหม
ไปไม่ขอ เราตัดไปตอนพวกมึงขอเลยแล้วกันนะเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอละเจอละเจอละ
น่าสงสาร เฮ้ยเจอแล้วไปขอไปขอ <laughs> มึงเชื่อกูดิโลดไอ้สัตว์เลย จะขอไม่ขอ
ไม่รู้เดินดูก่อน
ดูดูนะเพื่อนดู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 สองคนนี้นะ ไม่ยอมรับชะตากรรมเลย
หาอยู่กำลังหาอยู่
ไม่ยอมรับชะตากรรมเลยฮะว่าตัวเองแพ้ต้องต้องยอมขอ เฮ้ย เอาว่าคลิปนี้สิบนาทีแน่ๆเลย
จะได้
จะได้ขอไหมเนี่ย ยอมรับชะตากรรมทีเลย
วนกลับวนกลับกลับ
เกาเหงาไม่มีคนไม่มีคน
โดโด
ตัดเลยตัดเลยเอาออกเลย
อ่าตอนนี้เพื่อนเพื่อนก็พร้อมที่จะขอละไปรับชะตากรรมดิ เมียมึงด่าแน่เลย
ไม่รู้ พี่ต้าไว้พี่ต้ากู เฮ้ยเวทีอันนี้
ว่าต้องโฟกัส
พี่ต้ากูพี่ต้ากู
เป็นเรื่องไหนมา
อะไรอ่ะ พี่ต้ากูพี่ต้ากูพี่ต้ากูไอ้เหี้ย โอ้คนเยอะไอ้เหี้ยบ้านกลับบ้านเถอะ เขาจะฝากคนกลับไปกับเขาอีก
รีบรีบดิ บอกบอกน้องเขาไม่ต้องละ นานไหม
อ่ะไป ไอ้เหี้ย
ตัด
เออไม่รีบกลับบ้านแล้ว
เร็วๆเหี้ยคลิปยาว
ทำคลิปนะทำคลิปเล่น
ไอ้สันนี้นี่
เล่นเกมแพ้
จ้า
ทิ้งกู
ไอ้ควายเลยกระโตก
ทิ้งกูไอ้ยังไม่หลอก